ครับ สวัสดีครับ
มุมมองหุ้นกับ ที เฟก สักนิดนึงนะคะ ก็เหมือนยึกยือยึกยือไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ
ครับสำหรับในตัวของเอ่อเทรนด์นะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ เนื่องจากตัวของตลาดเองเนี่ยขาดปัจจัยในเชิงบวกนะครับ แล้วก็ในตัวของเอ่อโมเมนตัมเองเนี่ยนะครับ มันเป็นลักษณะของการเอ่อเรียกว่าเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ในระดับต่ำนะครับ ซึ่งสะท้อนว่าเอ่อในตัวของทิศทางตลาดเนี่ยมันอยู่ระหว่างการเอ่อเรียกว่าปรับฐานนะครับ เพื่อรอเลือกทางนะครับ ซึ่งการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเอ่อจะต้องรอการทะลุนะครับ แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ จึงจะเป็นสัญญาณของการกลับเข้าไปซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในตัวของแนวโน้มเนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะยังมีความเสี่ยงนะครับ ในการปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดสำหรับตัวของ Set Index ครับผม
ค่ะนะคะ ฝั่งของการเทรด ที เฟก อันไหนได้เปรียบคะ
ก็ยังเป็นด้าน short นะครับ เนื่องจากเราก็มองภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เน้น short นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ทดสอบต้านสำคัญนะครับ ที่ แปดหกห้า แต่ว่ายืนไม่ได้ก่อนที่จะไหลกลับลงมา เพราะฉะนั้นในตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองสิบ ก็ยังเป็นฝั่ง short นะครับ โดยมีแนวต้านในระยะสั้นเนี่ยที่โซนบริเวณ แปดห้าห้า นะครับ ก็แนะนำให้ short เหมือนเดิมครับผม
ค่ะ แล้วมี top pick ไหมคะสำหรับในวันนี้นะคะ
ตัวของ ที เฟก เนี่ยนะครับดูแนวรับนะครับที่ แปดสี่ศูนย์ ก่อนนะครับ ในระยะสั้นนะครับ
อ่า
ถ้ามีการหลุดลงไปนะครับ ก็แนะนำให้เรียกว่า short เพิ่มนะครับ เนื่องจากความเสี่ยงในการลงต่อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าในตัวของ speed เนี่ยช่วงแรกอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าหลุด แปดสี่ศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะของการ short เพิ่มได้ครับผม
ค่ะ ส่วนหุ้นรายตัวล่ะคะพี่รองคะ
ครับ ก็เป็นเอ่อหุ้นที่เอ่อเรียกว่ามองเทรนด์ในระยะกลางนะครับ แล้วก็น่าจะมีโอกาสเอ่อเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จะเป็นตัวของ Land and House หรือตัวของ แอล เอช ครับผม
ค่ะ เชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะตัวนี้
ครับสำหรับตัวของ Land and House นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับ เหนือแนวรับของกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ประเมินว่าราคาหุ้นเนี่ยเอ่อน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ตอนนี้ เจ็ดบาทห้าสิบตังค์ใช่ไหมคะ
โดยมองแนวต้านนะครับของตัว Land and House
ค่ะ
เอ่อเอาไว้นะครับด่านแรกเนี่ยที่
ที่
แปด บาทนะครับ แล้วก็ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยจะมีแนวต้านถัดไปที่ แปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ โซนบริเวณ
แปดจุดสี่
เอ่อเจ็ดจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดห้า เนี่ยแนะนำให้เข้าซื้อครับผม
เจ็ดจุดสี่ ก็ตรงนี้เลยหน้ากระดานเลยนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
มีสต็อปไหมคะตัวนี้หรือว่ามัน
สำหรับจุด stop loss นะครับของตัว Land and House นะครับ ก็ให้ดูการปรับตัวลดลงนะครับ หลุด เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ จะเป็นการหลุดเทรนด์ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นครับผม
ค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามหุ้นสักนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ห้าท่านแล้วกันนะคะ ไปที่ตัวแรกกันก่อน ที เอส อี นะคะ ราคาหน้ากระดาน สามบาทสิบหก ตังค์ค่ะ
ตัวอะไรนะครับ
ที เอส อี ค่ะ
อ๋อ ที เอส อี นะครับ ไทยโซล่าเอเนจี นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคานะครับมีสัญญาณซื้อก่อนหน้านี้เนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับดังนั้นเนี่ยในตัวของ ที เอส อี เนี่ยถ้ามีการอ่อนตัวลงมานะครับที่บริเวณ สามจุดหนึ่งศูนย์ หรือ สาม บาทนะครับให้ใช้เป็นจังหวะทยอยตั้งรับนะครับแล้วก็แนวต้านแรกเนี่ยให้ดูที่ สามจุดสี่ศูนย์ ครับผม
ค่ะ ตัวโอสถสภานะคะ ราคาสี่สิบสอง
ครับ
บาทหน้ากระดานค่ะ
สำหรับตัวของ โอ เอส พี เนี่ยราคานะครับก็ยังยืนเหนือระดับ สี่สิบเอ็ด ได้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ ครับผม
ค่ะ ตัว เอ็กโก นะคะ ราคาหน้ากระดาน สองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ
สำหรับ อี โก้ เนี่ยนะครับแนวโน้มก็มองเป็น sideway down นะครับเพราะว่าการเรียกว่าปรับตัวลดลงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ยังไม่มีในเรื่องของสัญญาณการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ อี โก้ เนี่ยก็มองแนวรับนะครับที่ สองร้อยสามสิบหก นะครับแล้วก็ สองร้อยสามสิบ นะครับรอจังหวะอ่อนตัวลงมาเนี่ยค่อยตั้งรับนะครับแนวต้านเนี่ยก็ต้องรอการเบรกนะครับ สองสี่สี่ นะครับจะเป็นสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปทดสอบ สองร้อยหกสิบ ครับ
ค่ะ ซี อาร์ ซี นะคะ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
สำหรับตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับราคาเนี่ยก็เป็น sideway down นะครับยังไม่มีสัญญาณของการเรียกว่ากลับเข้าไปซื้อนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ ซี อาร์ ซี เนี่ยอาจจะรอเรียกว่าแรงกระแทกนะครับใกล้ๆบริเวณ ยี่สิบหก นะครับหรือว่า ยี่สิบห้า นะครับแล้วค่อยเข้ารับเพื่อลุ้นการ rebound ในระยะสั้นครับผม
ค่ะ U อ่า ตัว ยู ที พี นะคะ
โอ้สำหรับ ยู ที พี นะครับแนวโน้มเนี่ยเป็นเอ่อเรียกว่าขาขึ้นนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ ดูดีไหมคะ สิบเอ็ดบาทสี่สิบตังค์นะคะ
ในตัวของการย่อลงมานะครับในระยะสั้นเนี่ยก็ประเมินว่าแนวรับนะครับที่บริเวณ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดของการซื้อนะครับแล้วก็ให้จุด stop loss นะครับถ้าหลุด สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับจะเป็นจุด stop loss นะครับแล้วก็แนวต้านสำหรับการฟื้นตัวหรือว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มองด่านแรกนะครับที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสองจุดห้า ครับ
ค่ะ ซี พี เอฟ นะคะ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แกว่งออกข้างค่ะ
ครับสำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นะครับคงรอเอ่อในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบห้า นะครับแนวโน้มเนี่ยก็เอ่อยังเป็นเอ่อเรียกว่าการแนวโน้มเนี่ยเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นนะครับแล้วก็ให้แนวรับสำคัญเอาไว้ที่ สามสิบสอง นะครับถ้าย้อนกลับลงไปนะครับตรงนั้นเนี่ยราคาอาจจะถอยลึกลงไปที่บริเวณ สามสิบ ครับผม
ขอสองตัวสุดท้ายนะคะ เอ็กโก เอ่อ เอสโซ นะคะ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ
สำหรับตัวของ เอสโซ นะครับติดแนวต้านที่บริเวณ แปด บาทนะครับตรงนี้ผมคิดว่าใช้เป็นจังหวะของการ take profit หรือว่าการขายนะครับออกไปก่อนนะครับแล้วก็รอการเอ่อเรียกว่า ย่อลงนะครับไปทดสอบบริเวณ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ หรือ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับแล้วค่อยเข้ารับใหม่ครับผม
ค่ะ ดูโฮมค่ะ ติดดอยอยู่นะคะ ดูโฮมตัวขอเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ท่านที่ถามหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาเพื่อเก็งกำไรขออนุญาตไม่ตอบนะ ขออภัยด้วยนะคะ
โอ้สำหรับดูโฮมเนี่ยแนวโน้มขาขึ้นยังแข็งแรงนะครับระยะสั้นเนี่ยนะครับจะมีแนวต้านอยู่ที่สิบสี่บาทนะครับแล้วก็ถ้าเบรกได้เนี่ยก็มองที่สิบหกเลยครับผม
ค่ะได้ค่ะนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่รองขา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็วันนี้ตอบคำถามให้หลายท่านมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขออภัยท่านที่พิมพ์มา ท้ายๆนะไม่ทันนะคะ เพราะว่าท่านพิมพ์ช้านะคะวันนี้เกินห้าคนที่ตอบคำถามให้ ส่วนหุ้น ไอ พี โอ ที่เข้ามาเก็งกำไรเนี่ยก็ต้องขออภัยงดตอบคำถามนะคะ เพราะว่าเชิงกราฟเทคนิคเนี่ยนะคะมันดูไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำไปบางทีท่านก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าลืมตั้งจุด stop กันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆคนที่แชร์ให้หมวยมีน้ำใจมากๆนะคะ หมวยขอขอบพระคุณคนที่ไม่สะดวกแชร์กดไลค์ก็ยังดีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ ยังไงช่วงบ่ายวันนี้หมวยกับคุณวิกิตจะมาคุยกันเรื่องของตลาดหุ้นในเดือนสิงหาคม รวมไปถึงเรื่องของ กลยุทธ์นะคะในการเทรดนะคะต่างๆด้วยก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยจะช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงที่ ที เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง และก็ที่ Facebook รู้ทันหุ้นแห่งนี้นะคะ ยังไงเรามาเจอกัน และอย่าลืมนะคะ จองด่วนนะใครที่ยังตกรถอยู่ยังไม่สามารถทำกำไรได้ทั้งที่ผลตอบแทนเนี่ยนะคะ หุ้นขึ้นมาจากหลุดลงไปเนี่ยต่ำพันขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ยังไม่กำไร ยังไม่พอค่ะทองขึ้นมานะคะ จากปีที่แล้วเอาแค่ปีนี้ก็ได้ขึ้นมาไม่รู้กี่ร้อยเหรียญเนี่ยท่านก็ยังไม่ได้เงินนะคะท่านต้องมาเรียนค่ะศาสตร์แห่งการลงทุนรุ่นสิบจะทำให้ท่านเนี่ยนะคะไม่ตกรถค่ะนะคะจองด่วนรับไม่เยอะนะคะอย่ามาวันสุดท้ายไม่รับนะคะอยากเรียนก็รีบจองด่วน ไอ ดี ไลน์ แอท มิสเตอร์มาร์เก็ต จองเลยเรียนวันอาทิตย์หน้านะคะส่วนใครที่อยากหาหุ้นพื้นฐานด้วยสูตรของปิงประกิตนะคะก็จะสอนวิธีการหาหุ้นพลิกพอร์ตนะคะก็จองเข้ามาได้จากสูตร New Normal ปัจจัยพื้นฐานประสานเทคนิควันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเราจะเรียนกันพี่นิพนธ์จะสอนตอนบ่ายตลอดทั้งช่วงบ่ายพี่ปิงประกิตจะสอนช่วงเช้านะคะพี่ทั้งสองคนจะมาสอนวิธีการเลือกหุ้นภายใต้ New Normal ปัจจัยพื้นฐานประสานเทคนิคคุณนิพนธ์สอนเทคนิคขั้นกลางหายากนะคะที่เขาจะมาสอนให้ท่านแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจองด่วนที่ ไอ ดี ไลน์ แอท มิสเตอร์มาร์เก็ต ค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามหมวยได้เป็นประจำใน Stop Loss นะคะเราเจอกัน สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นประจำทุกวันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดาวกด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนช่วงบ่ายเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ